ไอ้เรื่องการทุจริตเนี่ยมันอยู่คู่กับ มนุษย์เรานี่แหละ ตั้งแต่มนุษย์คนแรกจนมาถึงมนุษย์วันแรกมนุษย์ต่อไปจนถึงมนุษย์คนสุดท้าย ก็อยู่ที่ว่าภูมิต้านทานใครจะสูงกว่าถ้าเราภูมิต้านทานเราสูงเราสามารถที่จะไปยับยั้งป้องกันมันได้เพื่อไม่ให้ไอ้เชื้อที่อยู่ในตัวร่างกายเรานี่แหละมันแสดงออกมา ครับก็ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับก็วันนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายในส่วนของเครือข่ายชมรมสตรองจิตพอเพียงจังหวัดนราธิวาส บวกกับสตรองจูเนียร์เนาะ
การทุจริต
ใน
เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งในภารกิจป้องกันการทุจริตด้านการสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริต เป็นภารกิจที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมการสร้างความร่วมมือกับเครือข่าย ภาคประชาสังคมอย่างเป็นระบบ สามารถตรวจสอบได้เพื่อนำไปสู่การพัฒนา คุณธรรม จริยธรรม และส่งเสริมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นในสังคม ผ่านกลไกการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายภาคประชาสังคมของสำนักงานปปช. ซึ่งครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย เครือข่ายภาคประชาชนในจังหวัดนราธิวาส โดยอาศัยการขับเคลื่อนการดำเนินงานไปสู่เป้าหมาย เปิดโอกาสให้เครือข่ายมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการป้องกันการทุจริตได้ทุกรูปแบบ ตามความเหมาะสมและบริบททางสังคมของกลุ่มเครือข่ายอย่างยั่งยืน สามารถนำไปสู่การรับรู้อย่างเข้าใจ เกิดการเรียนรู้ ตระหนักและกระตุ้นให้เกิดการประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมที่ดีงามแห่งคุณธรรม ดังนั้นในปีงบประมาณ 2565 โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสจึงได้มีขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการร่วมดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และขยายกลุ่มเครือข่ายแนวร่วมในการป้องกันการทุจริตทั่วทั้งจังหวัดนราธิวาสยิ่งขึ้น ในการจัดโครงการครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 120 คน ประกอบด้วย โค้ช คณะกรรมการ สมาชิกชมรม และสมาชิกเยาวชน ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนราธิวาส โดยกำหนดระยะเวลา การจัดโครงการ1วัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาส ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต แก่ผู้เข้าร่วมโครงการต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางครูตู่นะครับผู้กล่าวรายงานนะครับแล้วก็สวัสดีทางท่านประธานนะครับทางท่านโค้ชนะครับทางคณะกรรมการ ก็สวัสดีน้องๆนะครับกลุ่มเยาวชน ที่น่ารักทุกคนนะครับก็วันนี้ได้มาพบปะกันนะครับในโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับเป็นกิจกรรมพัฒนาความรู้สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับวันนี้พี่เองก็ มีความยินดีนะครับทั้งที่ตอนนี้นะครับจริงๆต้องมีประชุมแต่ก็ อยากจะมาเจอทุกท่านนะครับ ก็ ถามว่าเรื่องทุจริตมันเป็นเรื่องสำคัญของบ้านเมืองเราไหมเดี๋ยวนี้นะครับมันก็สำคัญมากๆนะครับแต่ปัญหาเหล่านี้นะครับที่มัน คอย กัด กินนะครับกล่อน นะครับทำให้บ้านเมืองเรามันยังพัฒนาไปได้ไม่เต็มที่นะครับ ถามว่ามันไกลตัวจากพวกเราไหมเหมือนที่ พี่โจ้ เมื่อกี้เล่าให้น้องๆฟังนะครับแม้แต่คดีแตงโมที่เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารกันตามสื่อต่างๆนะครับท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่า นะครับแม้เราจะดูข่าวดูอะไรนะครับท้ายที่สุดก็เราต้องมันมีเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับก็ ถือว่าต้องดูว่าเขาทำหน้าที่ชอบไม่ชอบนะครับปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาหรือเปล่านะครับขณะเรื่องของขออนุญาต ที่เอ่ยน้องแตงโมนะครับแม้ท่านจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ท้ายที่สุดมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับแม้กระทั่งลองคิดดูนะครับแม้ชีวิตประจำวันของเราการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ละวันนะครับ มันก็เกี่ยวโยงกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งนั้นนะครับ ยิ่งในประเทศไทยเรานะครับ สถานะการทุจริตนะครับมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ถามว่ามันจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ไหมแก้ไขได้ แล้วใครจะช่วยกันแก้ไข พี่ไหม ก็ส่วนหนึ่งนะครับทางโค้ช ใช่ไหม ก็ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับทางเจ้าหน้าที่ของปปช.ทั่วประเทศใช่ไหมนะครับมันก็ใช่นะครับแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด นะครับ ที่สำคัญก็พวกเราทุกคนนะครับ ที่เป็นทั้งเยาวชนนะครับเป็นทั้งภาคประชาชนนะครับต้องช่วยกันร่วมมือร่วมใจกันนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับทางโค้ชก็จะมาอธิบายนะครับวิธีการอะไรเหล่านี้ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตากันยังไงวิธีการ อาจจะได้เรียนรู้กันมาบ้างแล้วนะครับแต่เรามาเน้นมาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับไม่ใช่ว่า เป็นธุระไม่ใช่ของเรามันแต่เดี๋ยวนี้เราคิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องไม่ทนต่อสิ่งเหล่านี้นะครับแม้กระทั่งเรื่องการเลือกตั้ง ครับท้องถิ่นของเรานะครับ ผมว่าถ้าทางที่ดีนะครับเรื่องผู้สิทธิ์ขาดเสียงเนี่ยเราเริ่มจากตรงนี้ก่อน นะครับเราต้องช่วยกันนะครับเราต้องหาคนดีๆนะครับเข้าไปทำงานเพื่อเป็นปากเป็นเสียงนะครับช่วยดูแลผลประโยชน์ของพวกเรานะครับอันนี้สถานการณ์การทุจริตนะครับมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ถามว่าเราจะแก้ได้ไหมแก้ได้ ทำให้มันเบาบางลงได้ นะครับด้วยพวกเราทุกคน ด้วยทางโค้ชทางประธานทางคณะกรรมการเหล่านี้นะครับช่วยกันนะครับไม่ใช่จะทางปปช.หน่วยเดียวเราก็ทำไม่ได้ นะครับต้องอาศัยหลายๆหน่วยนะครับอาศัยน้องๆทุกคนนะครับช่วยกันนะครับเราอย่านิ่งดูดายนะครับเราอย่าทนต่อสิ่งเหล่านี้นะครับ จุดเริ่มต้นแม้กระทั่งเมื่อสักครู่พี่เห็นเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับใครมาก่อนลงทะเบียนก่อน ถูกต้องไหมครับลงทะเบียนก่อนใครลงทะเบียนเสร็จไปตรวจสวอปกัน มาตามลำดับตามคิวอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับจุดเริ่มต้นเหล่านี้นะครับเราอย่าแซงคิวกันนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะไม่ทนต่อการทุจริตนะครับ พี่เคยไปดูคลิป จะถามว่าไปญี่ปุ่นเคยไปไหมเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ไปส่วนตัวนะครับ เคยไปดูคลิปของเด็กญี่ปุ่น นะครับเขาแกล้งเด็ก ปล่อยให้เด็กๆเหมือนเราพาลูกพาหลานไปเที่ยวนะครับ ทีนี้เขาแกล้งทำกระเป๋าสตางค์ตกมั่งอะไรมั่ง เด็กญี่ปุ่นเขาเก่งเด็กตัวเล็กๆ3 ขวบ 4 ขวบนะครับ เขาเห็นแล้วเขาไปสะกิดคนที่ทำกระเป๋าตังค์ตก ว่าเนี่ยของคุณตกนะ เขาทดสอบประมาณ 10-20 คนน้องๆเชื่อไหมครับ เด็กญี่ปุ่นทั้ง 10-20 คนนั้น นะครับเขาไปสะกิดเจ้าของกระเป๋าว่าของคุณหล่นนะหรือบางคนไปหยิบแล้วก็เอาไปคืนด้วยซ้ำไป นะครับอันนี้เด็กของประเทศญี่ปุ่น นะครับ เขาสร้างตั้งแต่เด็กๆเยาวชนนะครับถามว่าเราทำได้ไหมพี่ว่าเราทำได้ นะครับเด็กไทยเราก็ไม่น้อยหน้ากว่าเด็กญี่ปุ่นหรือเด็กเกาหลีหรือเด็ก ของต่างชาตินะครับ แต่เราต้องสร้างจิตสำนึกกันก่อนนะครับพี่ว่ามันต้องทำได้นะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับ เปิดโครงการก่อนเลยนะครับเดี๋ยวพี่มีภารกิจต่อนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงสายๆเดี๋ยวเข้ามากันพบปะกันอีกทีนึงนะครับ เรียนผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับผมเองมีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับกิจกรรมพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นะครับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตในวันนี้นะครับ จากการกล่าวรายงานนะครับทำให้ทราบว่าผู้เข้าร่วมโครงการนะครับก็ประกอบด้วยโค้ชคณะกรรมการสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆกลุ่มเยาวชนทุกท่านนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับแสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับความตั้งใจ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการที่เป็นเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเยาวชนนะครับ จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนนะครับก็สามารถนำแนวทางการป้องกันการทุจริตนะครับไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมได้นะครับในท้องถิ่นของเราทุกคนนะครับเราต้องสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตนะครับและที่สำคัญเราต้องขยายเครือข่ายนะครับ ออกไปให้ทั่วทั้งจังหวัดของเรานะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางโค้ชนะครับทางคณะกรรมการ ชมรมนะครับสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนราธิวาสและก็กลุ่มน้องๆเยาวชนทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางสำนักงานปปช.ในการจัดโครงการในวันนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดกิจกรรมพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นะครับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับแล้วก็ขอให้โครงการในวันนี้นะครับจงประสบผลสำเร็จนะครับบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านผอ.ปปช.จังหวัดนราธิวาสนะครับจำหน้าจำหน้าทางนะครับบ่อยครั้งนะครับท่านผอ.นะครับ จะบอกว่าทุกๆครั้งเลยก็ได้นะครับมีกรณีเกี่ยวกับได้รับข้อมูลนะครับแจ้งเบาะแสการร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับท่านผอ.ก็ร่วมกับพี่ๆปวช.นราธิวาสนะครับก็ลงพื้นที่นะครับถ้าเจอกันนะครับต่างอำเภอที่ไหนยังไงก็สามารถทักทายนะครับท่านผอ.แล้วก็พวกพี่ๆได้นะครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับเราจะได้รับฟังนะครับหลักการต่อต้านการทุจริตตามแนวหลักของศาสนานะครับว่ามันจะ เชื่อมโยงกับศาสนาของเรานะครับได้มีการสอนเกี่ยวกับหลักการทุจริตอะไรยังไงบ้าง